<coughs>
โอ
พิวไป้ไหนมาเนี่ย
ย ฉันไปห้องน้ำมา
เป็นอะไร
ฉันท้องเสียมาหลายครั้งแล้ววันนี้เธอ
จริงเหรอ กินยาลง
เดี๋ยวขอกินยาแป๊บนึง
ยาอะไรอ่ะ
ยาฟ้าทะลายโจรแก
เฮ้ยทำไมคุ้นๆจัง
ไม่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แก
ว้ายยาเหมือนกันเลย
เหมือนกันปะ แกทำไมเนี่ย
แกเป็นอะไรอ่ะ
แกทำไมเนี่ย แกเป็นอะไรอ่ะ
<coughs> ฉันเป็นหวัดแก
จริงเหรอ
ใช่ฉันไม่ได้ท้องเสียนะ ร้านยาเดียวกันปะเนี่ย
อ้าว เดียวกันนะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
แก แล้วทำไมเภสัชจ่ายผิดแล้วเปล่า
แกเป็นเภสัชจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่าเป็นเภสัชแขวนป้ายแน่เลย
เฮ้ยน่ากลัวไปแจ้งปะ
ไปจีบโซโจกันไหมไม่ไหวละไป
โอเคไป
หยุดหยุดทั้งสองคนกำลังเข้าใจผิด เพราะยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยสามารถให้สมุนไพรหนึ่งชนิดเนี่ยสามารถรักษาได้ทั้งหลายโรคและหลายอาการ และยาฟ้าทลายโจรที่ทั้งคู่ใช้เนี่ยก็สามารถรักษาได้ทั้งอาการท้องเสีย และการเป็นหวัดได้ด้วย และยังมีสมุนไพรอีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่สามารถรักษาได้หลายอาการ จะมีอะไรกันบ้างตามไปดูเลยค่ะ
ยาตัวแรกที่จะกล่าวถึงนะคะก็คือฟ้าทลายโจรค่ะ จากที่เมื่อกี้คุณเภสัชได้กล่าวไปแล้วว่าสามารถรักษาอาการท้องเสียกับหวัดได้ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งข้อบ่งใช้นะคะก็คือสามารถใช้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการน้อยได้ค่ะ ต่อไปคือยาเบญจกูลค่ะ อยู่ในกลุ่มยาขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อและสามารถบำรุงธาตุปรับธาตุได้ค่ะ ยาขมิ้นชัน อยู่ในกลุ่มยาขับลม สามารถบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ บรรเทาริดสีดวงทวารหนัก และถ้าเป็นยาสารสกัดของขมิ้นชัน จะสามารถรักษาอาการทางกล้ามเนื้อและกระดูกได้ค่ะ ต่อไปคือยาขิง จะสามารถบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ค่ะ ยาธรณีสันทฆาต จะบรรเทาอาการท้องผูก รักษากลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อและกระดูก และรักษาโรคที่เกี่ยวกับกระษัยได้ค่ะ ยากล้วยนะคะ จะสามารถบรรเทาอาการท้องเสีย แล้วก็รักษาโรคในกระเพาะอาหารได้ค่ะ ยาปลูกไฟธาตุนะคะ จะรักษากลุ่มอาการสูติศาสตร์ นรีเวชวิทยา บำรุงธาตุปรับธาตุค่ะ ยาบัวบกนะคะ จะสามารถรักษาอาการไข้ แก้ร้อนใน และรักษากลุ่มอาการทางระบบผิวหนังได้ค่ะ ต่อไปคือยารางจืด จะสามารถแก้ไข้ แก้ร้อนใน และถอนพิษเบื่อเมาได้ค่ะ ต่อไปคือยาน้ำมันสารสกัดกัญชาที่มี ที เอช ซี ต่อ ซี บี ดี ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง จะสามารถรักษากลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อและกระดูก และรักษากลุ่มอาการอื่นๆได้ค่ะ ยากระษัยเส้นนะคะ จะสามารถรักษากลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อและกระดูก และรักษากลุ่มโรคที่เกี่ยวกับกระษัยได้ค่ะ ยาอมฤตโอสถนะคะ จะสามารถรักษากลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อและกระดูก และรักษากลุ่มโรคที่เกี่ยวกับกระษัยได้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือยาน้ำมันสารสกัดกัญชาที่มี ที เอช ซี จำนวน สอง ความแรงค่ะ ได้แก่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยด และไม่เกิน สาม มิลลิกรัมต่อหยดค่ะ จะสามารถบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน และสามารถรักษากลุ่มอาการอื่นๆได้ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่ายาสมุนไพรหนึ่งชนิดเนี่ยสามารถรักษาได้ทั้งหลายโรคและหลายอาการ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ในประเทศไทยของเราด้วยค่ะ ทีนี้รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้ยาสมุนไพรกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าจะได้ลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ แล้วก็สามารถใช้สมุนไพรบ้านเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ
อ๋อ เห็นไหมล่ะยุคบอกแล้ว ไปนั่งว่าเภสัชเขาผิดได้ไงเนี่ย รีบขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ
แกก็ด้วยค่ะ
โอเค
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังและรับชมค่ะ